และแล้วสิ่งที่หลายๆคนกลัวมากที่สุดก็ได้มีการปรากฏตัวเข้ามาแล้วสำหรับตัวละครจูเลียสที่จะมีการอัปเดตภายในเร็วๆนี้ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะเป็นในช่วงไหนจะบอกได้เลยครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ติด meta มากๆในเซิร์ฟ Korea แล้วก็ Japan แล้วเราล่ะที่เป็นสายฟรีจะสุ่มหรือว่าจะข้าม และตัวละครเนี้ยจำเป็นมากขนาดไหนในการสุ่มต่อให้เขาเป็น meta แต่ถ้าเราได้ใช้งานเราจะใช้ในรูปแบบไหนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสายฟรีควรมีตัวละครเหล่านี้ด้วยหรือเปล่า ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เรามองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวใน part แรกนะครับ เราจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครที่อาจจะเข้ามาใหม่กันก่อนเลยละกันนะครับ ในส่วนของการสันนิษฐานเนาะครับ เราจะมาอิงจากลำดับตัวละครที่จะมีการเข้า ซึ่งตอนนี้ครับยังมีอีก 3 ตัวละครที่ยังไม่ได้ถูกอัปเดตเข้ามานะครับก็คือจูเลียส คาโฮโนะนะครับ แล้วก็เกียวโตะนะครับ ซึ่ง3 ตัวละครเนี้ยยังไม่ถูกอัปเดตเข้ามา ซึ่งความเป็นไปได้นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในวันที่ 25 เนี่ย คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นตัวละครคาโฮโนะหรือว่าเกียวโตะหรืออาจจะเอาจูเลียสเข้ามาพร้อมๆกัน เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของตู้ซีซั่นเนี่ยมีระยะเวลาตู้อยู่ที่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ก็แสดงว่าหลังจากจบตู้ซีซั่นอาจจะมีการอัปเดตตัวละครจูเลียสเข้ามาก็เปลี่ยนไปได้ แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวละครมากน้อยขนาดไหน ปกติแล้วตัวละครซีซั่นครับจะอยู่เป็นระยะเวลา 1 เดือน แต่ในรอบนี้ทำให้ระยะเวลาถูกกระชับให้มันเร็วมากขึ้น อาจจะมีตัวละครนอกเหนือจากนี้มาปรากฏตัวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าไทม์ไลน์ของเหล่าตัวละครที่จะมาปรากฏตัวเนี่ยจะมีตัวละครอะไรที่มานอกเหนือจากนี้บ้างนะครับอย่างต่อมาครับตู้จะมาแบบไหน ผมว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้วตู้ตัวละครจูเลียสจะมาเป็นในรูปแบบของตั๋วพิเศษหรือว่าตั๋วธรรมดาสำหรับใครที่ยังสงสัยนะครับว่าตั๋วพิเศษคืออะไรครับ ตั๋วพิเศษก็คือตู้ตัวละครตั๋วเฉพาะที่จะมีการจำกัดการซื้ออยู่ที่ประมาณ200 ใบถ้าเป็นเพชรฟรีนะ และการซื้อแต่ละครั้งครับมันจะมี step up ขึ้นไปเรื่อยๆ ในรอบแรกอยู่ที่ 1,200 ซื้อไปเรื่อยๆครับจะขึ้นเป็น 1,500 และสุดท้ายจะจบด้วยราคา 1,800 เพชร บอกเลยครับว่า 24,000 เพชรจะไม่เพียงพอแน่นอน แล้วใครที่ดวงเกลือหรือว่าสุ่มหลุด rate เนี่ยจะไม่มีโอกาสกลับมาสุ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าตั๋วเนี่ยเป็นค่อนข้างจำกัดมากๆ อาจจะได้ตั๋วเพิ่มจากการทำกิจกรรมต่างๆภายในตัวเกม แต่ใครที่แบบมีงบประมาณก็สามารถซื้อเพิ่มได้ แต่ในซื้อเพิ่มในที่นี้ครับ จะใช้เป็นคริสตัลในการเติมเท่านั้นในการซื้อในกรณีที่เป็นตั๋วพิเศษ ซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้ยากอยู่นะ เพราะว่าตั๋วพิเศษจะใช้กับตัวละครที่ limited จริงๆ เช่นแอสตาร่างครึ่งปีศาจอย่างเงี้ยที่มันเป็นตัว rare ตัว bug แล้วแบบตัวโกงที่สุดในเกมแล้วแหละ เอาจริง ยิ่งหลังๆครับบอกเลยว่าตัว meta ยังมีอีกเยอะ แล้วก็ตัวโกงๆยังมีอีกมากมายนะครับ ก็เลยคิดว่าในส่วนของตัวละครจูเลียสอาจจะมาเป็นตู้เดี่ยวๆของเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นคาโฮโนะแล้วก็เกียวโตะก็จะมาเป็นคู่ดูโอกันนะครับ ใครก็สามารถตัดสินใจเลือกสุ่มได้ง่ายนะครับเราก็สามารถเลือกสุ่มจูเลียส ถ้าเกลือจริงๆอาจจะการันตีที่ 200 ก็อาจจะมีโอกาสได้ตัวละครของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกรณีที่แบบตู้จะมาในรูปแบบไหน อย่างต่อมาครับในหัวข้อที่ 3 นั่นคือ แนวทางการ save ตัวเองสำหรับสายฟรี อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมมองว่ามันค่อนข้าง save ตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า 25 จะมาจริงหรือเปล่านะครับ เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์กัน หลายๆคนก็อาจบอกว่า เฮ้ย มันมาจริงแน่ 25 ถ้าเราสมมติว่าเราไม่มั่นใจว่ามันจะมาจริงหรือว่าไม่มาจริงสำหรับสายฟรีครับ คุณจะมีในส่วนของประตูแห่งการพบพาน ในส่วนของประตูแห่งการพบพานเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครประจำซีซั่นตัวนั้นๆได้เลย ระยะเวลาประตูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27 วัน ในส่วนนี้ครับผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับเลือกในส่วนของตัวละครโนเอลซิวาเลือกไว้เลยนะครับใครที่มีกุญแจนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีกุญแจและไม่รู้กุญแจหาได้จากไหนครับนั่นคือการทำภารกิจนะครับนี่เราจะเป็นภารกิจระดับสูงเนี่ยครับถ้าคุณยังทำไม่เต็มครบ 20 วันเนี่ยคุณจะยังไม่มีสิทธิ์ในการรับตรงนี้นะครับหรือว่าตรงนี้ก็จะไม่มีการ reset จนกว่าคุณจะทำภารกิจตรงนี้ครบ ภารกิจตรงนี้จะถึงทำการ reset ให้เรา แล้วก็เราทำภารกิจกุญแจในซีซั่น2ต่อไป ประตูแห่งการพบพานสามารถเลือกได้แค่ 1 ครั้งต่อซีซั่นเท่านั้นนะครับส่วนใครที่แบบรีบก็อาจจะไปซื้อกุญแจในร้านค้าก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้ครับสายฟรีก็เลือกตัวละครโนเอลจากประตูแห่งการพบพานทำภารกิจอยู่ประมาณ 3 วันนะครับเพราะตอนนี้คือมันมีภารกิจปล้นนะครับเห็นไหมมันมีตอนพิเศษขึ้นมาทำให้จำนวนการทำตรงนี้มันครบได้เร็วขึ้น ก็อาจจะทำภารกิจแค่ 3 วันเท่านั้น ก็ได้ตัวละครโนเอลซิวาแบบ0ดาวมาเล่นได้แล้ว จริงๆ ถ้าเล่นเน้นแบบ PVE เป็นหลักนะครับ0ดาวก็เล่นได้ แล้วตั๋วที่เรามีครับก็มารอลุ้นกันอีกทีว่าวันที่ 25 เนี่ยจะมีการอัปเดตตู้อะไรมา ถ้าสมมติว่า 25 เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตจูเลียสมา คุณอยากสุ่มตัวละครโนเอลเพิ่มก็สามารถสุ่มได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตู้ซีซั่นเนี่ยหลุด rate กันเยอะพอสมควรนะก็ถ้าจะสุ่มอะไรก็ตัดสินใจดีๆ หรือว่าสุ่มสักประมาณ 50 ไปเพื่อลองดูก่อนว่าเราได้ไหมหรือว่าเราหลุด rate หรือเปล่า ถ้าเราสุ่มแล้วเราหลุดนะครับก็หยุดไว้เลยครับอย่าเพิ่งสุ่มต่อ แล้วก็มารอตัดสินใจกันอีกทีหลังวันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับว่าจูเลียสมาจริงๆไหม อย่างต่อมาครับ ถ้าในกรณีที่เราเป็นสาย PVE ล่ะจำเป็นต้องมีจูเลียสมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องบอกก่อนว่าจูเลียสเป็นตัวละครที่ออก turn ได้เร็วที่สุดถ้าทำการอัพ 5 ดาวตัน ที่เหลือก็วัดที่อยู่อุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่แล้วว่าอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเซตแบบไหนถ้าถือว่าเป็นเซตที่ดีกว่าหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครไปเน้นเป็นแบบสาย PVE อ่ะจริงๆแล้วจูเลียส0ดาวก็สามารถเล่นได้นะครับเอาไปเน้น PVE เป็นหลัก ส่วนกรณีที่ใครเป็นสาย PVP อ่ะส่วนใหญ่เขาจะหาตัวละครจูเลียสเพราะว่าในการต่อสู้ของลีกระดับสูงครับทุกคนต้องเข้าใจว่าลีกระดับสูงเนี่ยใครออก turn ก่อนค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็สามารถชนะได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าบางคนอ่ะเวลาเล่นอยู่ในลีกระดับสูงอ่ะมันเจอหลาย ๆ อย่าง แล้วก็คือมันต้องตาม meta ตลอดเอาง่ายคือลีกระดับสูงถ้าคุณไม่ได้ตาม meta หรือว่าไม่ได้แบบเตรียมตัวตาม meta บอกเลยโดนแก้ทางได้ง่ายมาก เขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าสุ่มตาม meta ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยหรือว่าใครที่ไม่ได้คิดว่าจะไปในทางของ PVP คุณไม่ต้องเอาสุดก็ได้ครับ หรือว่าคุณอาจจะรอ rerun ก็ได้สำหรับตัวละครจูเลียสนะครับหรือว่าอาจจะเป็นศูนย์ดาวก็ได้เพราะศูนย์ดาวก็สามารถเล่นได้โนเอลศูนย์ดาวก็เล่นได้ แต่ถ้า PVP มันต้อง 5 ดาวไงครับทุกคน เพราะว่า speed มันก็ได้เหนือที่สุด ออก turn ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดู แต่ในส่วนของผมเนี่ย ID รองเนี่ยผมจะพยายามดันให้เข้าลีกสูงสุดให้ได้ เพราะว่าถ้าขึ้นลีกสูงสุดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาคืออะไรครับ คือเพชรนี่ เราไม่ได้คาดหวังถึงระดับ Legend ครับ เพราะว่าระดับ Legend เนี่ยมันต้องแบบติดอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยมันยากไป เอาแค่นี้พอครับแชมเปี้ยนติด top 100ให้ได้ก็ได้รับเพชรก็พอแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับในครั้งแรกนะ พยายามขึ้นให้ได้เร็วๆที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ ยิ่งปล่อยเวลาไว้นาน ยิ่งโอกาสขึ้นไปยากมากขึ้นได้ก็รับเพชรที่เหลือ ถ้าผมรับได้ก็ปล่อยละ ID นี้ก็ไม่น่าจะไต่ต่อแล้วนะครับ อย่างต่อมาครับ เราจะรอตู้ rerun ได้ไหม ถ้าอยากจะข้ามนะครับสำหรับใครที่อยากจะข้ามตู้ตัวละครจูเลียสนะครับ เพื่อนๆสามารถรอตู้ตัวละคร rerun กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพราะในส่วนของตู้ตัวละครนะครับยังไงสุดท้ายแล้วก็จะมีการ rerun กลับมา อย่างเซิร์ฟ Japan นะครับที่มีการ rerun ของตู้ตัวละครจูเลียสกลับมา เราอาจจะรอสุ่มในช่วงนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เท่าที่ผมเคยสังเกตนะครับในระดับ rank ระดับสูงเนี่ยจะสังเกตว่าหลังๆแล้วอ่ะหลังจากที่จูเลียสมาในรอบแรกแล้วก็โนเอลมา ตัวละครที่ยังคงยืนหนึ่งแล้วก็ยังคงมีบทบาทใน rank ระดับสูงอ่ะมันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่จูเลียสแล้วนะครับมันจะมีแบบทีมหลากหลาย อาจจะเป็นตัวละครประจำซีซั่น3ซีซั่น4แต่ตัวละครที่ยังคงมีเห็นอยู่หรือว่ามีคนใช้อยู่ก็อาจจะมีแบบลิสไลอาร์เอาเป็นทีม speed ทีมเร็วหรือแม้กระทั่งตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำก็ยังคงเห็นอยู่นะครับส่วนจูเลียสแบบจะไม่ค่อยเห็นเป็นในรูปแบบของทีมกันเท่าไหร่อาจจะมีคนเอาเล่นไปในส่วนของการทีมตีทีมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทุกคนสังเกตในลีกระดับสูงนะจะเป็นประมาณนี้ และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นคือมีตัวละครแก้ทางได้ไหมสำหรับตัวละครจูเลียสจริงๆแล้วมันมีตัวแก้ทางได้แทบจะทุกตัวนะครับต้องบอกเลยว่าตัวละครในเกมครับมันสามารถแก้ทางกันได้ หลักๆคือแค่ชนะธาตุเนี่ยเราก็สามารถทำ damage กับตัวละครนั้นเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 20% อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลด damage ของตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยอีก 20% ถ้าตัวละครฝั่งนี้นะแพ้ทางทีมเรา แต่ในส่วนนี้ครับก็อยู่ที่การจัดทีมแล้วก็บิวทีมในการแก้ไขเนาะแล้วก็ต้องมาวัดกันอีกทีว่าตัวนั้นเขาอัพกี่ดาว speed เป็นยังไงจุดสังเกตแบบไหนอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะไว้ตัดสินใจในกรณีที่เราจะเล่นลีกในระดับสูงนะครับเราต้องเข้าใจบทบาทแล้วบริบทของตัวละครที่เราจะต้องเจอในแต่ละรอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่ามีแก้ได้ทุกตัวไม่ต้องห่วงนะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัว bug จะแก้ยังไง แก้ได้นะครับทุกคนมันแก้ได้ทุกตัวเว้ยแม้กระทั่งโนเอลชุดว่ายน้ำก็ตามนะก็สามารถมีทีมแก้นะก็อยู่ที่การจัดทีมของเราแล้วก็ดูที่ความหลากหลายของตัวละครเรา จริงๆแล้วตัวละคร SSR บางตัวเนี่ยยังคงมีบทบาทอยู่นะเว้ยสามารถนำมาจัดทีมแล้วก็แก้ทีมที่แบบเป็น meta ในปัจจุบันแต่ละทีมได้เหมือนกันหรืออาจจะเอามา combo กับทีม meta ในปัจจุบันของเราก็ได้อีกแบบเหมือนกันนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะในส่วนนี้มีทีมแก้แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับใน part นี้ที่เราจะพูดถึงก็คือว่าถ้าคุณไม่ใช่เป็นสาย PVP อ่ะคุณไม่จำเป็นที่ต้องเอาตัวจูเลียสแบบ 5 ดาวตันโนเอล5 ดาวตัน ถ้าอยากได้จริงเอาแค่0ดาว แต่ถ้าเก็บไม่ทันจริงรอตู้ rerun กลับมาก็ได้ครับยังมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจมากกว่านี้ เราเป็นสาย PVE เราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับก็เล่นเอาสนุกแล้วก็สนุกกับเกมก็พอครับ enjoy กับมันแล้วก็ค่อยๆสะสมเพชรไปทีเล็กทีน้อยดีกว่านะเราจะได้แบบไม่เหนื่อยด้วยอะไรด้วยนะครับไม่ได้สาย PVP ไม่ต้องซีเรียสเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในมุมมองของผมนะผมว่าแบบเนี้ยมันก็จะช่วย save ตัวเราในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เรายังคงสนุกกับตัวเกม Black Clover กันไปอีกนะครับโอเคครับผมสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและท่านเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ